แต่มันเป็นแผลเรื้อรังนะเหมือนคุณทายาทาไม่ถูกจุดอ่ะ
ไม่ได้โกหก
บังคับใช้ณตอนนี้เลยในทันที
มันพูดจริงๆเว้ยเดี๋ยวลุงก็หาว่าไอ้ตอนมันแต่งเรื่องหรือเปล่าวะเห็นกลิ่นสาบไว้มีใครติดมีใครคล้องอะไรป้าแถวเนี้ย
นะครับ นี่ก็
มาครับขอโทษทีครับคนข้างหลัง
ครับ อ่ะต่อเลย ต้องรอใครไหมครบยัง
ไม่น่ารอแล้วครับโทษทีครับพี่โนโทษทีครับมัน FiveM เน่าครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
นั่นแหละครับพี่โหนกผมเล่นก็เหมือนเล่นแค่แพ้เขาอะมันไม่น่ามีอะไรต้องต่อแล้วพี่เพราะว่าผมก็รู้จุดยืนตัวเองอยู่แล้วพี่ผมไม่รู้เพราะว่าตอนเล่น
อะไรครับ ถ้าไม่รู้จุดยืนแล้วทำไมคุณไม่บอกผมแต่แรกอะแบบนั้นอะคุณจะไม่ใช่คำพูดแบบนั้นกับพวกผมนะ ถ้ารู้จุดยืนอะ
ไอ้คำพูดว่าอะไรครับ
บอก100 ใบต่อไงครับ
ไม่ได้พูดครับบอกไปแล้วไม่ได้พูด
เอ้าจะโกหกกันนี่ทำไมอะแต่มันเป็นแผลเรื้อรังนะ
ไม่ได้โกหก ไม่ได้โกหกครับก็บอกให้ระบุมาเลยน้องมันก็อันนี้ไปแล้วว่ามันไม่ได้พูด
ก็บอกไปแล้วนี่ไงครับแต่น้องคุณไม่ยอมรับ
ก็น้องมันก็ตอบไปแล้วน้องมันก็ตอบไปแล้วว่า
ถูกเลยอ่ะก็ไม่เป็นไรครับก็บอกแล้วว่าไม่เป็นไรมันก็ยังจะเป็นแผลเรื้อรังอีกต่อไป เข้าใจครับคุณก็ต้องเชื่อน้องคุณอยู่แล้วก็เหมือนผมบอกผมบอกคนข้างหลังของผมเนี่ย คนข้างหลังผมเขาก็ไม่ยอม เขาเพราะว่าเขาก็เชื่อผมไง
แต่ตอนคุยกันตอนเล่นก็ไม่ได้พูดกันอย่างนี้ครับตอนเล่นอ่ะไม่ได้พูดอย่างนี้เลย เพราะว่าตอนแรกผมคุยกับพี่เซอร์พี่วอก็บอกว่าตอนหน้าอันเนี้ย
อันนั้นเซิร์ฟนั้นบ๊อบนี่ตอนครับ
หน้า DC อ่ะก็นั่นแหละครับก็เลยบอกให้ฟังเฉยๆว่าก็เรียกให้บัฟสุดเลยถ้าบัฟไม่ได้ผมก็จะไม่บัฟ แค่นั้นเองผมบอกผมสั่งน้องผมได้อยู่แล้ว
เล่นหนุกแล้วครับเล่นหนุกแล้วครับสำหรับผมเล่นสนุกแล้วครับเล่นดีแล้วครับดีแล้วครับดีแล้ว
เพราะว่าตอนหน้า TC ก็บอกแล้วให้บัฟเต็มที่ผมก็บอกน้องบัฟเต็มที่เลย
แต่อันนี้คือคุยกันเรื่องที่มีคนท้า100 ใบกันไปเลยครับไอ้เรื่องตรงนี้เดี๋ยวผมรับผิดชอบเองกับเรดริปเปอร์
อ่า เข้าใจครับเข้าใจครับ
แต่อันนี้คือที่เขาตามหากันอยู่เนี่ยก็คือมีคนท้า100 ใบซึ่งพี่ไม่ได้เป็นคนดูแลตรงด้านตรงเนี้ยแต่ไอ้ตรงที่แบบบัฟกันหรือเคลียร์แผลอะพี่เป็นคนสัญญากับพวกเองเองใช่ไหมล่ะ ซึ่งอันนี้มันไม่ได้เกี่ยวอ่ะมันไม่ได้เกี่ยวกับพี่แล้วอ่ะไอคนที่เป็นมาท้าตอสหรือมาท้าน้องพี่
ก็นั่น
เอาตรงๆนั้นถ้าคุณไม่ตอบผมตรงนั้นนะปากคุณพ่อยด้วยแหละ
เป็น100 ใบอะไรเงี้ย
คุณแบบสัตว์แต่จะพูดอะน้องคุณอะ
ก็ถ้าร้านสักอ่ะอันนี้ผมไม่ได้อยู่แต่ถ้าที่บ้านอ่ะผมอยู่ตลอด
ถูกปะ ก็ใช่ไงครับไอ้ร้านไอ้
ผมไม่ได้ยินเลย
ตรงร้านสักอะใช่ร้อยเลยครับผมถามอีกรอบนึง
ไอ ไอขอบ
ตอนไหนครับตอนอยู่บนหลังคาร้านสักเหรอ
ร้านสักอ่ะ
ใช่ไหม บอกครับได้ยินป่ะครับ
ไม่ต้องถามหรอกครับสุดท้ายผมก็ได้คำตอบเหมือนเดิมว่าไม่ได้พูดครับ
ผมก็แค่บอกว่าผมก็ยิงคุณตกไง
ไม่ใช
ผมบอกว่าอีกเย่อะอีกเยอะ
คุณ ไม่ใช่ครับ
ผมบอกว่าอะไรผมบอกว่า100 ใบเหรออยู่ดีผมจะบอกว่า100 ใบอย่างนี้เหรอผมก็ไม่เข้าใจไงผมก็บอกว่า
ผมถามคุณว่าไงเอามึงเอากูอีก100 ใบไหมมึงบอกว่าไง
ผมบอกว่าอีกเยอะอีกเยอะ
ไม่ใช่อีกเยอะครับ ให้พูดใหม่อีกรอบหนึ่ง
ผมต้องพูดว่าอะไร ผมก็บอกเอ้าคุณเหินมาคุณมาเจอผม ผมยิงยางคุณแล้วผมก็ยิงคุณตก แล้วผมว่าเอ้ยมึงอะอีกเยอะอีกเยอะ
แล้วผมตอบว่าอะไร
มึงโดนกูต่อแน่ผมบอกว่าอีกเยอะอีกเยอะ
ไม่ ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ละ
อ่ะแทนคือตอบอกว่าต่อคุยร้อยใบไหมน้องไม่
ร้อยใบไหมบอกว่าคำเดียวนะสั้นๆนะที่เขาบอกผมก่อนขับรถหนีไปนะได้เสมอ
อ่ะ ขอบได้พูดไหมไม่ได้เสมอ
ผมไม่ได้พูดพี่ผมไม่ได้พูดเลย
อ๋อหรอใช่หรอ
ผมก็ยังอยู่บนหลังคาเหมือนเดิมแล้วเขาก็เหินลงไป
มันพูด ดมันพูด
พี่ต้องบอกอย่างนี้
แต่ไม่เป็นไรครับ แต่มันจะเป็นแผลนะผมบอก
พี่ต้องบอกอย่าง
บอกไว้ก่อนนะ
คือที่พี่ให้มาคุยอ่ะจุดประสงค์หลักคือพี่อยากจะให้เคลียร์ว่าระหว่างนี้มันเกิดปัญหาอะไรหรือเปล่าจะได้พูดคุยแล้วปรับความเข้าใจแล้วก็จะให้แยกย้ายพักผ่อนแต่ถ้าเกิดหลังจากนี้เราจะเล่นกันต่อหรืออะไรยังไงต้องเป็นความพึงพอใจทั้งสองฝ่ายนะครับเพราะว่าด้วยกฎที่เรา
ครับพี่ได้ครับ
ใช้ ระยะใหญ่แล้วมันพี่ก็ต้องมีความจำเป็นจะต้องใช้กฎนี้เราบังคับใช้ตามกฎตามระเบียบนะครับ
ครับพี่ครับเข้าใจ
ก็ลองคุยกันดู
ผมก็บอกแล้วมันอาจจะเป็นแผลเรื้อรังนะเหมือนคุณทายาทาไม่ถูกจุดอ่ะ อยากเคลียร์แผลเก่าอ่ะ
ถ้าตกลงกันไม่ได้ก็ต้องแยกย้ายแล้วก็ต้องเป็นเรื่องใหม่นะครับ
ครับพี่
พี่ต้องเรียนโอเคลองคุยกันดูครับ
ตามนั้นเลยพี่โนผมอยากพักพี่
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมไปดูเขาบ่อยๆก็ได้ครับ
ก็ว่ากัน
น่าจะป่วยอยู่ครับ
งั้นก็ พี่ขออนุญาตชี้แจงก่อนแล้วกันนะครับทางฝั่ง JK เป็นฝ่ายชนะนะครับ80-13นะครับส่วนเรื่องเหรียญนะครับแล้วก็เรื่องโปรเทคเดี๋ยวทางเจ้าที่ด้านนี้จะติดตาม
มึงไปบอกลุงดิว่ามันพูดเดี๋ยวลุงหาว่ากูแต่งเรื่องอีก
นะครับโปรเทค
มันพูดจริงๆเว้ยไอ้เหี้ย
ให้ไวที่สุดแล้วก็จะรีบประกาศ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวลุงก็หาว่าไอ้ตอนมันแต่งเรื่องหรือเปล่าวะ
ทั้งสองฝ่ายก็เดี๋ยวแยกย้ายพักผ่อนก็ได้เลยครับทั้งคู่เลยครับ
ครับทางผมขอโทษแทนน้องนะครับถ้าบับอะไรไปครับทาง JK ขอโทษครับขอโทษครับ
กองไว้นั่นแหละครับ
ครับผม
แยกย้ายพักผ่อนได้เลยครับ
ขอโทษแบบปากตอแหลนะผมดูผมเห็นนะได้ยินนะ เพิ่มฟังผมนะเดี๋ยวพิมพ์แบบในกลุ่มอีกขอโทษไปงั้นแหละ
เดี๋ยวยอมไปก่อนอย่างนี้ป่ะ
ใช่ใช่ครับ
พี่โนครับเรียกฮกซุนให้หน่อยครับพี่
ฮะ
เพได้เล่น
ช่วงนี้กำลังฟิตด้วย top form ด้วย
แม่
เฮ้ยกาชาผมต้องเอาไปเก็บเลยไหมเนี่ยปล้นได้ยังเนี่ย
เก็บเลยเก็บเลย
ไม่ได้ไม่ใช่หรอครับเขาบอก4 โมงเย็น
ได้แล้วได้แล้ว
มันปล้นได้แล้วมันปล้นได้แล้ว
ไปผมนี่ไป
ต้องเก็บเลยต้องเก็บเลย
ตีสองไม่ใช่หรอ
เออเขาบอกหลังตี 2ไม่ใช่หรอครับลงปล้นได้ตอนไหนอ่ะ
ไม่รู้อ่ะจะรู้ไหมล่ะไอ้เหี้ย
หมดแล้วมันหมด
แล้วมันเที่ยงคืนแล้ว
พี่โนครับกาชาปล้นได้อยู่ไหมครับหรือไม่ได้ยังไม่ได้ใช่ไหมพี่
วันนี้วันที่อะไหร11หลังเที่ยงคืนไม่ใช่เหรอ
เนี่ยปล้นได้แล้ว
โอ้ชิบหายแล้ว
เอาไปเก็บก่อนก็ได้ครับ
ก็วันที่10ตอน5 ทุ่ม
ไปผมเนี่ยผมก็มีในตัวเหมือนกันต๊อดไป
ปล้นได้แล้ว
เอ้ยผมมีไอ้เนี่ยเขาเรียกอะไรล้อ2 อันนะมีใครซื้อไหมอ่ะในแก๊งอ่ะอันละ 7M เอาไปขายต่ออันละ6ก็ได้ครับค่อยเอาไปขายต่อ
กระเป๋าอะไรครับ
เอา2 อันใช่ไหม
เอา2 อันเลย
390ครับเอาไปขายต่อก็ได้
ห่อไว้เลย
ไอ้เบสรวยกูยืมสัก3 ล้านก่อน
390
แก๊งเอามาคืนให้กูต้องเอาไปจ่าย
ถอยหน่อยถอยหน่อยจะห่อมาเต็นถอย
ไม่ต้องให้ผมก็ได้ครับเอาฝากให้แบ่งในแก๊งเอาแบบให้ค่านั้นนะครับ
ถอยหน่อยเบส
ไปเลยเบสมึงจ่ายเขาไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไทยแบบค่าบัตรประกันไม่เป็นไรค่าของ
ปัญหาเอาไป
งั้นเดี๋ยวผมฝากกับลุงไว้นะแล้วก็
ตอนเลขอะไรบอก
เอาไว้ที่ลุงก็ได้ครับเอาไว้ที่ลุง
ไม่นี่
ไม่ผมมีทั้ง50
โอนละ300
เอาเดี๋ยวไปเอาเลเบลนะครับพี่เปาพาไปแลกหน่อยพี่
อะไรน้อง
ไอ้ตอน
แลกพอยแลกพอย
พอยเหรอ
เบสยืม3 ล้าน
กระเป๋าอะไรพี่มีรถอะดิ
447 แล้วมึงจดไปนะอันนี้ของแก๊ง
ไปเอาล้อให้เขาครับ
เอาไปกับไอ้
ไปกับผมนี่ไป
ป่ะน้องจะเอาเป็นกล่องไปสุ่มเองไหมหรือว่าจะเอาเป็นล้อ
แพ็คให้
เอาเป็นกล่องเป็นล้อก็ได้ครับ
เอาเป็นกล่องไหมหรือว่าจะเป็นล้อ
เราได้เครื่องไปที่เอาไปขายแล้วเหรอ
ยังครับเครื่องพี่อยู่ข้างในไงยังไม่เอา
เป็นกล่องเป็นกล่องก็ดีครับเป็นกล่องก็ดี
เอาเป็นกล่องนี่ไปกับพี่เปาเลยครับ2 กล่อง
ป่ะ
ลุงเดี๋ยวมาเด้อเวทไทยปะ <coughs> เหม็นกลิ่นสาบว่ะเฮีย มีใครติดมีใครคล้องอะไรป้าแถวเนี้ย
ไม่เอาแน่
หัดรู้ที่ยืนหน่อยเด้อเฮียไม่ให้ไปแบบเป็นสะกิดเขามั่วระวังโดนส้นตีน
สูงต่ำก็มีแค่ไฮโลบอกเนี่ย เงียบเลยเงียบเลยอ่ะ
เฮ้ยไทยครับไอเนี่ยผมแบบอยากแบ่งให้น้องๆไงมันจะได้แบบเล่นสนุกจะได้การเล่น
ไม่
ไม่ของผมมันมีเยอะแล้วมันมีไม่รู้เอาไปทำอะไร
เดี๋ยวมันจะเสือนอนกินกัน
ใช่เดี๋ยวมัน
งั้นเอาให้ลุงไหมให้ลุงไปจัดการไหมอย่างนั้นอะดูดีกว่าไหม
โอ้โหลายนั้นไม่จัดการนะดิ
งั้นให้ไทยกับเวทแล้วกัน
ไม่เอา
ไปจัดการไงจัดการให้ผม
เก็บไว้รับของนี่เก็บไว้รับของไม่เอา เก็บไว้ ของยังต้องรับอีกเยอะ
ของผมมันเหลือแล้วนะ
เก็บไว้
เอาตรงอ่ะมันพอแล้วนะเว้ยจริงๆคนดูคือซีซั่นเนี้ยผมได้มาคุ้มมากเลยอ่ะ
ใช่มันคุ้มเพราะว่ามันมีไอ้แลก point ด้วย
แลก point
ใช่ใช่มันก็เลยคุ้มกว่าคนอื่นมันก็เลยแบบมันเกินเบอร์เลยอ่ะ ล้อผมมีอีก2เครื่องยนต์มีอีกโอ้ย ลืม มันอันละ 10M เลยเนาะ
ใช่รถมันดีอ่ะ
ผมก็ไปเติมที่นู่นมาอีก100,000
ที่นู่นไปอาวุธไปถึงไหนกันละ
ก็เหมือนมันต้องรอกันนะครับเหมือนมันต้องรอกันก็มีแค่สวิตเบดครับสวิตเบดมีไม่ถึง10คนทุกมีถึงปะ เฮ้ยพาผมไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนสภาก่อนได้ไหมเปลี่ยนร่างก่อน คนดูเขาขอมาฮัลโหลว่าไงโจ
ที่ทำการแอดมิน
มีคนขอซื้อบัตร skin ทองพี่จะขายเท่าไหร่อ่ะตอนนี้มันราคามันตกอ่ะ
เอ้ย โทรหาพี่เวทได้ปะโทรหาพี่เวทไปอยู่กับมึง3 ใบถูกไหม
ใช่เหลือ3 ใบ
โทรหาพี่เวทด้วยเลยโทรไปหาพี่เวทเลย
เบอร์อะไร
บอกมันมาเรเบลทะเลทรายได้ป่ะพี่
มารอเรเบลทะเลทรายมารอพี่ก่อนเรเบลทะเลทราย
ก็เนี่ยผมอยู่เรเบลทะเลทราย
รอก่อนเดี๋ยวพี่เวทไปคุย โอเคโจน้อง แต่ไอเนี้ยเพชร แต่อาจจะอยู่ได้ไม่นานถ้าทำอย่างนี้บ่อยๆอ่ะ <laughs> มันตามกลิ่นยางถูกอ่ะคนเนี้ย แค่แบบว่าไอ้โจพี่คิดถึงมึงว่ะ
พูดแค่พูดลอยๆอะนะ
ใช่
ไม่เกิน10 นาทีก็มา
โอ้ยไม่เกิน10 วิอ่ะเดี๋ยวลองให้ดู คิดถึงไอ้โจน้องรักว่ะมันจะโทรมาไหมวะ นับเลยกี่วิ แต่มันรักผมจริงไอ้โจ
อำนวยนะ
แต่มันก็โทรว่ามันคิดถึงแต่มันก็โทร ผ่านไปแล้ว10 วิยังไม่มา แต่คันนี้ขับแบบมันเลี้ยวยากนะ
ใช่ใช่ใช่ ใครเป็นคนจูงไม่รู้
โจไม่เห็นโทรมาหากูว่าคิดถึงมันชิบหายเลย
อันนี้
หรือว่ามันยังไม่ได้ดูอยู่ แต่มันหลุดไงแต่เขาไม่เปลี่ยนอะไรเราใช่ไหม
เรียบร้อยแต่งไป500,000
อ๋อเขาแต่งเหรอ
ใช่มันถอดเกลี้ยง
โอ้ได้
โพสทวิตหาเนี่ยคิดถึงพี่ต๊อดนั่นไง
มันคิดถึงจริงนั่นน่ะ
ใครอ่ะ
ไอ้จักรจี้กระจี้หัวใจน่ะ
<laughs> อ๋อไม่โทรแต่โพสทวิต โอ้ยเย็ดแม่ ไทยเลขอะไรอะครับ
ไม่เอา
เอาไม่เป็นไรผมทำรูนไม่เป็นไรเอาไปแต่งถือว่าผมขอครั้งหนึ่งอะขอครั้งหนึ่งเลขอะไรครับ
ผม447ครับ
ดี เปลี่ยน skin หน่อยครับ
อะไรนะคะเปลี่ยน skin 200,000ครับ
เลขอะไรครับจะให้
343ครับ
SMD กูเริ่มกันมาจากวันบีในทุกๆอย่างที่พวกกูทำมี SMD ยังมีเพื่อนทุกประสบการณ์ ไม่เป็นใจแค่ SMD เรากอดกันไว้แม้ล้มกี่ครั้งก็ไม่เป็นไรเมื่อวานเป็นแค่อดีตเพราะนั้นแรงกัดฟันพวกกูไม่เคยเสียใจยินดีที่เราได้รู้จักกัน SMD ไม่ SMD กูเริ่มกันมาจากวันบีในทุกๆอย่างที่